หาซื้อล้อแม็กบรรทุกอยู่ ใช่ไหม นี่เลยแม็กโปมีทั้งขอบ 14 และขอบ 15 แบกหนัก แบกทน รับน้ำหนักได้ข้างละ 3 ตัน
ของต้องมีพวงกุญแจสุดเฟี้ยวไฟเลี้ยวไม่ต้องเปิดกติกาคือใครคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วโดนใจเรารับไปเลยพวงกุญแจโปรบรรทุกหนักแต่เดี๋ยวก่อนเรามีของรางวัลใหญ่แจกท้ายคลิปรออ่านคอมเมนต์อยู่นะครับ
วันนี้ผมจะพามาดูล้อแม็กโปรของทางเราว่าล้อแม็กมีกี่แบบมีกี่ลายนะครับมีชนิดไหนบ้างนะครับล้อแม็กโปรของเราเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 แบบแบบที่ 1 จะเป็นแบบก้านยกผมส่วนแบบที่2เนี่ยจะเป็นแบบก้านคู่ทีนี้ล้อแม็กของเราเนี่ยก็จะมีทั้งเพลาเดิมและเพลาลอยวันนี้ผมจะพามาดูแบบเพลาเดิมก่อนเพลาเดิมเนี่ยก็จะเป็นแบบตัวที่อยู่ข้างหน้าผมนี่เลยซึ่งอย่างที่ผมแจ้งไว้ก็จะมีทั้งหมดขอบ 14 และขอบ 15 ผมขอพูดข้อดีของล้อแม็กของทางโปรก่อนละกันล้อแม็กของทางโปรเนี่ยข้อดีคือ 1 ของเราเนี่ยรับน้ำหนักได้มากกว่าถ้าเป็นแบบเพลาเดิมเนี่ยจะรับน้ำหนักได้อยู่ที่ข้างละ 2 ตันแล้วก็ข้อดีอย่างที่2เนี่ยจะเป็นอยู่ที่หน้ากว้างเนี่ยหน้ากว้างของเรากว้างกว่าล้อเดิมนะครับของเราจะกว้างอยู่ที่ 8 ซึ่งความกว้าง 8 เนี่ยข้อดีของมันคือนะครับพอความกว้างของล้อเนี่ยมันมากกว่าทำให้ตัวยางเนี่ยมันก็จะมีปริมาณที่มากกว่าขับขี่ดีขึ้นนะครับผมเกาะติดถนนมากขึ้นส่วนขอบ 14 เนี่ยถามว่าเหมาะกับใครบ้างขอบ 14 เนี่ยจะเหมาะกับสายโลต่ำสายย่อนะครับเพราะว่าด้วยความที่มันขนาดขอบ 14 เนี่ยมันก็จะขนาดเล็กขึ้นนะครับผมทำให้แต่งแล้วสวยงามมากขึ้นเหมาะกับคนที่ต้องใช้รถเนี่ยขึ้นเขาขึ้นทางชันบ่อยเพราะขอบ 14 เนี่ยทำให้รอบเนี่ยไวกว่านะครับและทำให้มันมีกำลังส่งมากกว่าทีนี้เรามาพูดถึงตัวขอบ 15 กันขอบ 15 เนี่ยเหมาะกับใครบ้างจะเหมาะกับคนที่ต้องการใช้ล้อตัวนี้ระยะยาวเพราะว่ายางเนี่ยมันจะหนากว่าทำให้เวลาขับไปนานๆเนี่ยมันสึกได้ยากกว่าทีนี้นะครับล้อของโปรเนี่ยมีราคาไหนบ้างผมเริ่มตัวที่ล้อเพลาเดิมก่อนแล้วกันถ้าเพลาเดิมขอบ 14 เนี่ยจะราคาอยู่ที่ 4,400 ส่วนถ้าเป็นตัวขอบ 15 เนี่ยจะราคาอยู่ที่ 4,900 นะครับอันนี้สำหรับสีปกตินะส่วนถ้าเป็นแบบโครเมียมเนี่ยแบบชุบเงินเลยเนี่ยจะอยู่ที่ 7,500 บาทส่วนของเพลาลอยเนี่ยถ้าเป็นขอบ 14 เนี่ยจะอยู่ที่ 4,900 บาทส่วนถ้าเป็นตัวขอบ 15 เนี่ยจะอยู่ที่ 5,400 บาทตัวโครเมียมเนี่ยจริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยของเราเนี่ยมีโปรโมชั่นลดอยู่นะครับจากราคาเต็มมันเนี่ย 10,000 บาทนะปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเราลดอยู่ที่ 25% นะครับจะเหลือแค่ 7,500 บาทถือว่าลดไปเยอะมากเลยถ้าท่านใดสนใจเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 02-102-1975 โทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมที่ร้านได้หรือว่าจะขับเข้ามา walk in มาติดตั้งที่ร้านก็ได้ฝากรบกวนทุกท่านกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กับทางช่องโปรบรรทุกหนักด้วยนะครับผมทั้งใน YouTube ทั้งในเพจ Facebook ขอบคุณมากเลยครับผมสวัสดีครับ
แจกเสื้อฟรีสำหรับชาวบรรทุกหนักเพียงคุณกดแชร์คลิปใดก็ได้พร้อมเขียนข้อความที่โดนใจแคปหน้าจอส่งมาให้เราทางเพจโปรบรรทุกหนักง่ายๆแค่นี้ก็รับเสื้อไปใส่อวดแฟนที่บ้านได้เลยว้าว